ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และเพื่อนผู้นิยมพระเครื่องและสิ่งลี้ลับนะครับ วันนี้ผมก็มาจากต่อเนื่องนะครับ มา ขอนำเสนอนะครับ พระขุนแผนนะครับ ของวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ ซึ่งเพื่อเพื่อนๆฟังไม่ผิดนะครับ พระขุนแผนนะครับของวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ ซึ่งแหวกแนวออกมานะครับ ซึ่งปกติแล้ววัดระฆังโฆสิตารามก็ไม่เคยที่จะทำ พระอย่างอื่นนะครับนอกจากพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ซึ่งมีรูปมาตรฐานนะครับ เป็นมาตรฐานสากลนะครับ ซึ่งครั้งนี้นะครับ เจ้าคุณผลนะครับเจ้าครูพระครูนะครับธีรวุฒิที่คุณนะครับ เจ้าคณะเก้านะครับวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ ได้เกิดดำรินะครับ จัดสร้างพระขุนแผนผงพายกุมารนะครับ เพื่อนำเงินมาทำตู้นะครับปันสุขนะครับในช่วงโควิดนะครับ ที่คิดทำไว้หลายแห่งนะครับ ทั้งในกรุงเทพและย่านปริมณฑลนะครับ และก็นำเงินมาซื้อของเข้าตู้ เช่นข้าวสารอาหารแห้งนะครับ เพราะมีความต้องการในช่วงโควิดนะครับเยอะมากมายนะครับ จึงได้จัดสร้างขึ้นนะครับ และได้เข้าพิธีปลุกเสกนะครับ พร้อมกับ รุ่นอนุสรณ์ นะครับ321 231นะครับ ซึ่งก็เป็นถือว่าเป็นพิธีใหญ่นะครับ และผมก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ เก็บหากันนะครับ แม้ว่า จะเป็นพระที่แหวกแนวออกมานะครับ ของวัดระฆังนะครับ เป็นพระขุนแผนผงพายกุมารนะครับ แต่ผม ก็ อยากจะเสนอว่านะครับที่สมควรเก็บเพราะอะไรนะครับ เพราะหนึ่งเป็นการสร้างที่แหวกแนวครั้งแรกนะครับ ของวัดระฆัง อะไรนะครับเพื่อสังเกตดูอะไรก็ตามที่แหวกแนวแล้วก็แปลกประหลาดนะครับ จะเป็นที่สนใจนะครับของ ผู้คนได้ง่ายนะครับสองนะครับมีผงวิเศษ คือผงพุทธคุณเก่าของวัดระฆังนะครับ ผสมด้วยผงพายกุมารนะครับ 3เป็นพิธีใหญ่นะครับ ซึ่งร่วมกับปลุกเสกพร้อมกับรุ่น231นะครับ และสร้างน้อยนะครับ เพียงแค่ 5,000 องค์เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆฟังให้ดีนะครับ 5,000 องค์เท่านั้นเองนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ที่วัดหมดไปยังนะครับ แต่น่าจะยังมีนะครับ แล้วก็ ลูกศิษย์ของหลวงปู่ทิมนี่ จะชอบตามเก็บนะครับ พระไม่ว่าจะพระออกวัดไหนนะครับ แต่ถ้ามี หลวงปู่ทิมปลุกเสกหรือมีผงพายกุมารของหลวงปู่ทิมผสมนี่ก็จะตามเก็บนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆรีบเก็บนะครับ นี่คือ4อย่างที่ผมอยากให้เพื่อนๆเก็บนะครับ ที่สำคัญนะครับมีผงพุทธคุณของ ที่เหลือหลงเหลือนะครับมาจากการจัดสร้างนะครับ รุ่นเมตตามหาบารมีและชุดอนุสรณ์231 ปีนะครับชาตการและยังได้รับผงพายกุมารของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่มาจากคุณธินพรนะครับลูกศิษย์ของหลวงปู่ทิมจัดสร้าง พระขุนแผนผงพายกุมารของวัดระฆังขึ้นนะครับเป็นการสร้าง ที่ผมบอกไปนะครับมีเพียง 5,000 องค์นะครับ ชื่อรุ่นนี้คือชื่อรุ่นสมหวังนะครับ ใบหน้าของพระขุนแผนเนี่ยและแกะมาจากใบหน้าของหลวงพ่อยิ้มนะครับ พระประธานใหญ่ของวัดระฆังโฆสิตารามนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับเพื่อนครับ นี่นะครับก็ถือว่าทำได้สวยงามนะครับทำรูปแบบตามรูปแบบของ พระขุนแผนผงพายกุมารของหลวงปู่ทิมเลยนะครับแต่ว่าก็เป็นใบหน้าของหลวงปู่ยิ้มนะครับที่ในโบสถ์ของวัดระฆังนะครับพยายามแกะให้เหมือนพ่อยิ้มนะครับภายในโบสถ์ของวัดระฆังนะครับซึ่งผมก็ยังบอกแล้วว่าเป็นพระใหม่ก็จริงนะครับตอนนี้องค์ละ100นะครับองค์ละ100อยู่นะครับเพื่อนๆครับรีบเก็บนะครับมีเพียง 5,000 องค์นะครับขอย้ำเพื่อนๆนะครับมีพุทธคุณนะครับผงเก่าของวัดระฆังนะครับแล้วก็มีผง ที่เหลือของ รุ่นอนุสรณ์231 ปีนะครับ รุ่นแล้วก็ผงเก่าของรุ่นเมตตา มหาบารมีนะครับซึ่งเอามารวมกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆได้บูชากันนะครับองค์ละ100นะครับ รีบๆเก็บหากันนะครับ 5,000 องค์นี่ไม่ใช่เยอะเลยนะครับเพื่อนๆครับผมเห็นว่าน่าสนใจนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่า ศิษย์ของหลวงปู่ทิมนะถ้ารู้เนี่ยก็เก็บแน่ๆเลยนะครับแล้วเพื่อนๆจะไม่เก็บได้ยังไงล่ะครับหรือจะรอให้มันแพงก่อนนะครับผมก็มีพระดีๆนะครับของวัดระฆังแท้ๆนะครับตอนนี้ไม่มีเก๊แน่นอนนะครับ เพื่อนๆก็ลองศึกษากันนะครับแล้วก็ ราคานี้น่าจะเก็บได้เก็บได้แบบแล้วก็เก็บเข้าเซฟแบบลืมๆไปเลยนะครับไม่แน่นะครับผมว่ามีอนาคตเลยครับพระชุดนี้นะครับ นะครับกล่องด้านหน้านะครับกล่องด้านหน้าของ พระขุนแผนวัดระฆังนี้ก็เขียนว่านะครับพระขุนแผนวัดระฆังนะครับคณะ9นะครับรุ่นสมหวังนะครับแล้วก็มี น้ำทองนะครับพิธีพุทธาภิเษกนะครับที่วัดระฆังนะครับวันที่25กรกฎาคมนะครับ2562นะครับ ตอนนี้ผมเชื่อว่าที่วัดก็ยังพอมีอยู่นะครับแต่คงน้อยแล้วนะครับเพราะตามร้านเช่าให้ที่เช่าบูชาก็ไปจองกันเพื่อจะไปนำจัดจำหน่ายให้ เพื่อนๆนะครับ ได้เช่าบูชากันตามร้านต่างๆนะครับ นี่ครับแกะให้เป็นใบหน้าของหลวงพ่อยิ้มนะครับ พระประธานในพระอุโบสถนะครับของวัดระฆังโฆสิตารามนะครับผม ก็มีกุมารทองนะครับสองมุมนี่นะครับ ผมว่าอีกไม่นานนะครับก็จะมีนะครับ เก๊ออกมานะครับผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่า ทุกรุ่นของวัดระฆังที่ออกมาเนี่ยก็ได้ข่าวว่ามีเก๊ออกมาตามหลังมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ ที่ยังจะไม่มีเก๊ก็คือรุ่นนี้นะครับแล้วก็รุ่นเมตตามหาบารมีนะครับ ที่เพิ่งออกมาไล่ๆกันนะครับกับแล้วก็231นี่ก็ได้ข่าวว่า มีเก๊แล้วนะครับโอ้โหไวจริงๆนะครับ รุ่นนี้ทางวัดก็จัดสร้างขึ้นมานะครับ ได้อย่างสวยงามนะครับแล้วก็น่าสนใจนะครับ ซึ่งลูกศิษย์ลูกหาที่นิยมสายหลวงปู่ทิมนี่ก็ต้องตามเก็บอยู่แล้วอย่างที่ผมบอกนะครับและที่สำคัญมี 5,000 องค์ 5,000 องค์นะครับเพื่อนๆครับซึ่ง มีผู้ที่จัดทำนะครับแล้วที่มากระซิบบอกผมว่านะครับถ้ากลัวว่าจะเจอเก๊นะครับก็ให้จำ เวลาเช่าหาก็ให้จำจุดตำหนิตรงนี้เอาไว้นะครับ ให้สังเกตดูนะครับ ในอนาคตนะครับถ้าเพื่อนๆไปเช่าหานะครับแล้วไม่แน่ใจนะครับก็ให้แต่ผมคิดว่าเก๊ก็ยังไม่มีออกมาเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็ให้ดูตรงนี้นะครับสังเกตตรงนี้นะครับ ใต้เสานี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงหัวของกุมารทองเนี่ยนะครับใต้เสาเนี่ยจะมีจุดไข่ปลาเล็กๆนะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ นิดเดียวครับตรงนี้นะครับ นะเพื่อนๆจำหนิเอาไว้นะครับถ้าไม่แน่ใจนะครับแต่ส่วนมากตอนนี้ยังไม่มีเก๊หรอกครับแต่ถ้ามีในอนาคตนะครับในอนาคตนะครับมีคนกระซิบผมบอกมานะครับ เขารู้ว่าผมออกมาลง YouTube บ่อยๆให้วัดระฆังนะครับก็เลยบอกมานะครับว่าเนี่ยสังเกตตรงนี้นะครับ นี่ดูนี่อีกองค์นะครับ นี่ครับนี่ครับ นิดเดียวครับจะมีจุดไข่ปลาตรงนี้เล็กๆครับใต้ฐานนี่แหละครับ แหมมันครับมันไม่ค่อยซูมนะครับ ครับ ตรงนี้แหละครับเนี่ยแหละจุดตรงนี้แหละครับเดี๋ยวดูอีกองค์นะครับดูอีกองค์ดูนะครับมีทุกองค์นะครับต้องมีทุกองค์นะครับ จุดตำหนินะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่แน่ใจนะครับ มาซื้อนอกวัดหรืออะไรตามแผงนะครับ ในอนาคตนะครับ นี่นะครับ ติ่งเล็กๆตรงนี้แหละครับ นี่ครับจะมีทุกองค์ครับ ซึ่งมาจากแม่พิมพ์นะครับเพื่อนๆครับของวัดระฆังนะครับพระขุนแผนผงพรายกุมารนะครับของหลวงพ่อทิมนะครับของวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ เห็นไหมฮะอันนี้ชัดเลย เห็นไหมครับนะครับเพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับ ก็ใช้ได้แล้วนะครับ เนี่ยนะครับดูใหม่อีกทีนะฮะ นี่แหละครับเห็นไหม เล็กตรงนี้จุดไข่ปลาตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็ส่วนด้านหลังก็ให้มานี่ครับเป็นตาปั๊มสีออกส้มๆแดงๆนะครับ เหมือนกันทุกองค์นะครับเหมือนกัน พอมีบล็อกเดียวนะครับ เพื่อนๆ เห็นไหมฮะ เอาละครับแล้วก็เพื่อนๆก็นะครับอยากให้เพื่อนรีบเก็บหากันนะครับตอนนี้ก็องค์ละ100เองนะครับองค์ละ100เองนะครับ มีพระ 5,000 องค์นะครับท่องไว้เลยมี 5,000 องค์ครับเพื่อนๆครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะขอจบไว้ที่แนะนำพระเครื่องชุดนี้นะครับคือนะครับ รุ่นขุนแผนนะครับ สมหวังนะครับ ของวัดระฆังโฆสิตารามนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ คราวหน้ามีอะไรดีๆที่น่าสนใจผมก็จะมาแนะนำเพื่อนใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ